สวัสดีครับ สวัสดีเด้อ FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของพี่ต่ายระยองครับ ล่างอย่างเดียวครับผมพี่ต่ายระยองครับ งวดที่แล้วให้มาครับผม หลักหน่วยล่างครับ ให้ 3 ให้ 5 ให้ 7 ครับ เลขออก 4 3 ครับ เข้าที่ 3 แต่ว่าเพิ่นให้เด่นหาครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยล่างครับเข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เข้ามา 14 งวดติดต่อกันครับ งวดที่ 15 ไม่เข้า 16 ไม่เข้า แล้วก็งวดที่ 17 ครับผมไม่ลงให้ครับ งวดนี้เข้าครับผมเนาะนี่ครับ เขาก็คือเขาครับบ่เขาก็คือบ่เขาบ่มีการโกหก FC ทางช่องครับผม ของพี่ต่ายระยองครับ งวดที่แล้วให้มา 357 ครับ หลักหน่วยล่างครับ เข้าที่ 3 ครับ เลขออกครับ 4 3 ครับ เลขออก 4 3 ล่างครับ เข้าที่ 3 ครับ นี่ครับ ส่วน FC ทางช่องถามสูตรนี้มาเยอะมากครับผมเนาะตามของพี่ต่ายระยองให้หน่อย แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ให้มากครับผมเนาะเข้ามาสูตรที่ 1 ครับ เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดติดต่อกัน งวดที่ 9 ได้ 1 ไม่เข้าครับผม สูตรที่ 2 ครับเข้ามาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับผม เข้ามาสูตรที่ 1 เข้ามา 8 งวดติด สูตรที่ 2 เข้ามา 8 งวดติดครับ งวดที่ 9 หลุดทั้ง2นะครับเนาะหลุดทั้ง 2 สูตรครับ เลขออกล่าง 4 3 ครับ นี่ครับ ส่วนสูตรนี้พักไว้ก่อนนะครับงวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะเพิ่นว่าครับผมเนาะเอาสูตรนี้ครับผมนี่ครับ เอาสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยล่างครับผม หรือว่าเลขติดล่างครับผมเนาะนี่ครับผม FC ทางช่องกระถามมาเยอะมาก ให้ผมตามพี่ต่ายระยองให้หน่อยนะครับ โอเคครับผม แจ้งข่าว FC ทางช่องก่อนครับผมเนาะเลขวิ่งนครปฐมครับ งวดที่แล้วไม่เข้าครับผมเนาะงวดที่แล้วไม่เข้า เพิ่นว่าจะปล่อยวันที่ 23 ครับผม อีก 3 วันครับ อีก 3 วัน 23 นะครับ แต่ว่าครับผมเนาะแต่ว่าครับผมเลขของเพื่อนเพื่อนครับผมเนาะเลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับ เข้าที่ 95 ตรงๆครับผม ถ้าใครรอชุดนี้ครับผมจะได้ก่อนเลขออก 1 วันนะครับ งวดนี้จะได้ก่อนเลขออก 1 วันครับ ก็คือวันที่ 29 กุมภาครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม แต่ว่าครับผมเนาะเพิ่นวิ่งศูนย์ครับผมแต่ว่าเพิ่นมาซื้อเลขเพิ่นครับผมเนาะวิ่งศูนย์บนล่างตัวละ100,000บ่ถือ200,000ครับผมเนาะหมดไป200,000แต่ว่าครับผม มาได้95ขึ้นครับผมได้95 500,000ได้กำไร300,000ครับผมเพิ่นแจ้งเขามาขึ้นครับผมเนาะก็มาบอก FC ทางช่องต่อครับผม ส่วนใครรอเลขวิ่งสงขลางวดที่แล้วได้5ครับผม มา395ครับแล้วก็จับคู่ให้ครับ905ครับผม เข้าที่95ตรงๆครับตัดเล่น2ตัวรอก่อนนะครับรอก่อนเพิ่นวางงวดนี้ ใจเย็นๆเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่างวดนี้ครับผม เลขสัญจรที่สงขลาครับผมงวดนี้ครับ ให้ FC ทางช่องรอก่อนนะครับส่วนของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาแล้วว่าจะลงให้วันที่22ครับ22กุมภานะครับ นี่ครับ22กุมภาครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากให้ผมตาม เลขจากปทุมธานีให้หน่อยบนอย่างเดียวครับให้0กับ9ครับเข้าที่95ตรงๆครับ ส่วนผมลงคลิปไปแล้วแต่ FC ทางช่องไม่เห็นเยอะมากครับผมหวยไทยพวนครับเข้ามา3งวดติดต่อกันครับ79เข้าตรงๆครับแล้วก็งวดก่อนก็0990งวดที่แล้วครับ3443ครับ ดับ6บนล่างครับผมเนาะก็ถือว่าดับอยู่ครับผมดับดีมากครับผมเนาะเพราะว่าครับงวดที่แล้ว ทุกสำนักทุกอาจารย์ส่วนมากจะให้6ครับผม เพิ่นแน่มากครับผมให้ดับ6งวดนี้ครับผมงวดนี้ นี่ครับ ดับ4 10หน่วยบนล่างครับเด่นที่8กับ0บนล่างครับหวยไทยพวนครับผมเนาะให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ หวยไทยพวนครับ มาครับผมมาครับ พี่ต่ายระยองครับล่างอย่างเดียวครับผมล่างอย่างเดียวดูก่อนสิ พี่ต่ายระยอง ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว โอเคครับ งวดนี้ได้795ครับฟัน5เม็ดเดียวครับจับคู่ครับ7595 15ครับผม เดี๋ยวผมเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ต่ายระยองครับผมล่างอย่างเดียวครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube เท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อครับผมเนาะเพจปลอมเยอะมากผมเตือนเกือบทุกคลิปนะครับก็มีคน FC ทางช่องตกเป็นเหยื่อส่วนมากนะครับคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย จะดูทางเพจปลอมนะครับผมเนาะส่วนใครที่ดูทาง YouTube จะไม่ตกเป็นเหยื่อครับผม อย่าลืมครับผมเนาะมาติดตามทาง YouTube จะดีกว่าครับผม พี่ต่ายระยองครับ ติดตาม ทาง YouTube จะดีกว่าครับผมเนาะพวกนี้น่ะมิจฉาชีพครับผม เอาชื่อผมเอาหน้าตาผมเอาทุกอย่างผมไปหากินครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวผม เขียนนี้ให้ก่อนดีกว่า งวดนี้ได้ที่795นี่ครับ หลักหน่วยล่างงวดนี้ได้ที่795ครับผม795ครับ งวดที่แล้วเข้าที่3นะครับ4334ครับ795ครับผมแต่ว่าเพิ่นให้เด่นที่5ครับผมเนาะ ล่างเด่นที่5เม็ดเดียวครับผมวิ่ง5ครับผม ล่างวิ่ง5จับคู่ให้ที่3คู่ครับผมจับคู่ให้3คู่ครับ มี75 95 15ครับ75 95ครับ15ครับ75 95 15ครับผม ลงวันที่1ครับผม นี่ครับ พี่ต่ายระยองครับผม ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ ให้มาครับผมเนาะ หลักหน่วยล่างครับ795ครับผมหลักหน่วยล่าง795ครับผมเด่นที่5ครับผม เด่นที่5นะครับเด่นที่5ก็คือวิ่ง5ล่างครับผมจับคู่ครับ75 95 15ครับผมเนาะของ พี่ต่ายระยองครับพี่ต่ายระยอง รอก่อนนะครับ ของปทุมธานีครับผมปทุมธานีแจ้งข่าวก่อน รอก่อนนะครับวันที่22ครับผม22วิ่งสงขาวิ่งสงขานี่สงสัยจะนานวันนี้เพราะว่าเพิ่นว่า รอครับผมรอก่อนครับผมเพราะว่างวดนี้เลขสัญจรที่สงขลาครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งสงขลารอก่อนนะครับงวดนี้อาจจะได้ช้าหน่อยครับผมเนาะ แล้วก็ วิ่งนครปฐมครับจะได้วันที่23นะครับ23ครับ แล้วก็เลขของเพื่อน เพื่อนกับผมเนาะจะได้ก่อนเลขออก1วันครับผม95ตรงๆครับ เอาโอเคครับผมเนาะย้ำก่อนหวยไทยพวน เอางวดนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม หวยไทยพวน โอเคครับ กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บ อย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคิดสิ่งไหนครับผม ขอให้สมปรารถนาครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่ครับแคปหน้าจอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ผม แจ้งข่าวแป๊บนึงก่อน สำหรับคนที่รอชุดนี้ของผมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงให้ดูครับผมนี่ครับ เข้าที่ 43 ล่างครับจะว่าผมจับแค่45 47 เองครับผมเนาะบจับ 43 ให้ FC ทางช่องครับผมนี่ครับ พรุ่งนี้นะครับจะลงให้ดูก่อนเที่ยงนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม